ซิลิโคนระบายความร้อนมีกี่แบบ ซิลิโคนระบายความร้อนคือสิ่งที่นำความร้อนออกจากอุปกรณ์ และส่งต่อให้กับระบบระบายความร้อน ความร้อนจะถูกระบายได้ดีหรือไม่ดีนั้นขึ้นอยู่กับซิลิโคน วันนี้เราลองมาทำความรู้จักกับซิลิโคนกันว่ามีกี่รูปแบบกันบ้าง ซิลิโคนนั้นสามารถแบ่งได้เป็น 2 รูปแบบได้แก่แบบเหลวและแบบแผ่น โดยแบบเหลวนั้นน่าจะเป็นแบบที่เราคุ้นเคยกันมากที่สุด ซึ่งภายในจะเป็นซิลิโคนหรือในบางยี่ห้อจะมีการใส่สารระบายความร้อนอื่นๆผสมเข้ามา เช่นเซรามิก คาร์บอน หรือแม้แต่โลหะเหลวที่มีฤทธิ์กัดกร่อนอลูมิเนียม ดังนั้นควรระวังก่อนนำไปใช้งาน ส่วนซิลิโคนแบบแผ่นส่วนใหญ่จะใช้ระบายความร้อนกับอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ เช่น SSD หรือการ์ดจอ ในเมนบอร์ดบางยี่ห้อจะมีการแถมซิลิโคนแบบแผ่นมาให้ด้วยในตัว ทำงานด้วยการแปะติดอุปกรณ์ที่ต้องการระบายความร้อน เช่น ด้านหลังของ SSD backplate ของการ์ดจอ หรือแม้แต่ด้านหลังของมือถือหรือกล้องถ่ายรูป ในบางยี่ห้อนั้นสามารถนำซิลิโคนมาปั้นเพื่อให้เป็นรูปทรงให้เหมาะกับการติดตั้งได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นซิลิโคนในรูปแบบใดก็จะมีอายุการใช้งานเป็นของตนเอง ลองทดสอบซิลิโคนของคุณว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วหรือยัง ด้วยความห่วงใยจาก Th-Computer ครับ